ยาวไปเลย
อ่ะ
สวัสดีครับ แบบนี้ จะพาไปชมแหลมพรหมเทพนะครับ ของภูเก็ตนะครับ จุดเช็คอิน นี่ดูครับ โอ้โห นู่น ฟินเวอร์ครับ
ฟินเวอร์
ดู ไปแล้วตัวเองเก็บ โหโคตรสวยอ่ะ อืมมีกังหันด้วย เห็นกังหันไหมกังหันลม มีเรือยอชต์นู่นไป ไปเดี๋ยวเราไปชมข้างบน เฮ้ย ถ่ายแบบนี้ดิ เออ อ่ะ ถ่ายไปเลยด้วย
เอาติ๊ก
ต้องหยอดตังค์ นี่ สวยมากมองตรงนี้ดิจุดนี้ นี่ครับ โอ้โหสมคำล่ำลือครับ สวยมากครับ นี่ครับผมจะให้ดูนี่ช่องนี้โอ้โห สวยมาก อืม
กดสัก
ฮะ
เข้าไปทางไหน
อือหือนี่ครับ อือหือ สวย สมคำล่ำลือเลยครับอันนี้แหลมพรหมเทพครับ หาดทรายทะเล หมู่เกาะ อือหือ สวยมากครับ ทุกคน ผมก็ครั้งแรกนะครับที่มาเนี่ยโอ้โหดูนี่ ตรงนี้ครับ แหลมพรหมเทพ อยู่จุดนี้ เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่เลย โอ้โห สวยอ่ะ ดูที่จุดเนี้ย นี่ครับ อ่านี่ครับ
ไหนอะ
ดูดิ
ตั๊กแตน
ดูวิเชียรดิอยู่ไหน มาครับ อือหือนี่ครับ พระพรหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คุ้มครองดูแลแหลมพรหมเทพนะครับ นี่ครับอนุ อนุสรณ์สาวรีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่คือด้านบน สูงสุดครับ โหสวยตะการตามาก ว่าไงวิเชียรอยู่ข้างล่างนี่เอง อ้าว โอเคเดี๋ยวไปนี่ ถ่ายรีวิวแป๊บ โอ้โหสวยมากนี่ครับจุดที่เขาเช็คอินกัน เดี๋ยวเราจะลงกันไปข้างล่างนะครับ อ่านี่ให้ชมบรรยากาศด้านบนนะครับ เป็นไงบ้างครับ ขอหน่อยขอเสียงหน่อย
ฟินเวอร์
นี่เดี๋ยวลงตรงนู้น
ไหนอะ
ลงตรงนู้น โอ้โห สุดยอดมากอันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ
ลงได้ที่ไหนล่ะติ๊กมั่ว
ทางลงนะ โอ้โห สวยมาก อันนี้ให้ดูมุมบนนะครับ นี่ครับจุดเช็คอิน สวยตะการตาจริง อืม
ลงได้เหรอติ๊ก
อ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวขอจบ การรีวิวแหลมพรหมเทพ นะ เวลานี้ที่นี้นะครับ อ่า โอ้โหสวยครับ